สวัสดีค่ะ JK พามาชมกับรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ Toyota Camry ค่ะ รถยนต์ปี 06 นะคะ คันนี้ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ ราคา 135,000 บาทนะคะ สนใจไปดูไปทดลองขับก่อนได้เลยนะคะ TOYOTA Camry เครื่องยนต์ 2.0 ปี 06 สีดำค่ะ เงางามตามรูปเลยนะคะ สภาพดีค่ะทุกท่านขึ้นเหนือล่องใต้ไปได้แบบสบายหายห่วงนะคะ ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วเนาะหาที่เขาดาวกันอยากได้ของขวัญเป็นของตัวเองนะคะ ต้องการซื้อรถค่ะ คันนี้ก็สวยดูดีนะคะ ประกอบการตัดสินใจกันก่อนเนาะ เกียร์ออโต้เบาะไฟฟ้า มี airbag มีกุญแจรีโมท ดูภายในกันค่ะ กว้างขวางนั่งสบาย มีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ตัดกับลายไม้สวยงามตามรูปเลยนะคะ สวยหรูดูดีมีระดับค่ะ รถสไตล์ผู้บริหารนะคะ แอร์นี่เป็นระบบของแอร์ดิจิตอลนะคะ ทุกท่านมีม่านหลังไฟฟ้าค่ะ ขับขี่ดีค่ะ อัตราการเร่งดีเหยียบไปเพลินๆเลยค่ะทุกท่าน ช่วงล่างแน่นๆนะคะ แอร์เย็นฉ่ำรถสวยมากๆ มาพร้อมความประหยัดนะคะ ติดแก๊ส LPG มาให้ค่ะ ประหยัดสุดคุ้มไปเลยนะคะ ไปเที่ยวไหนก็ไปกันได้ทุกท่าน safe ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เรียบหรูดูแพง 135,000 บาทเท่านั้น เล่มครบพร้อมโอนนะคะ สนใจคันนี้ท่านสามารถติดต่อนัดชมได้นะคะ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อกับผู้ขายได้เลยค่ะ มีเบอร์โทรพร้อมกับรายละเอียดของรถยนต์ใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ท่านใดสนใจก็กดชื่อคลิปนะคะ เพื่อดูรายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อ โทรไปคุยไปนัดกับผู้ขายล่วงหน้านะคะ ก่อนออกเดินทางไปทดลองขับค่ะ วันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ